อ๋อมแอ๋ม ละมัย แสงทองไม่ทนโผล่เคลื่อนไหวอีกครั้งหลังตกเป็นข่าวกับสมปองล่าสุดอ๋อมแอ๋มสาวที่สมปองเคยเข้าไปนัวเนียด้วยกลางเวทีได้เปิดใจถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นว่าในวันเกิดเหตุนั้นตนได้รับเชิญไปร่วมงานเปิดตัวค่ายเพลงของสมปองซึ่งในช่วงที่ร้องเพลงสาวนาหารักเป็นเพลงที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับทิศศึกใหม่ด้านสมปองที่อยู่บนเวทีก็เข้ามาโอบกอดตนตอนนั้นยอมรับว่ารู้สึกตกใจไม่คิดว่าทิศศึกใหม่จะทำแบบนี้แต่หลังจากที่แสดงเสร็จสมปองก็มีการขอโทษและแยกย้ายโดยที่ไม่มีการผิดใจกันซึ่งหลังจากเธอให้สัมภาษณ์ไปก็ถูกทัวร์ลงอย่างหนักจนเธอออกมาเคลื่อนไหวในอินสตาแกรมส่วนตัวด้วยการโพสต์ข้อความยาวเหยียดว่า สองถึงสาม วันมานี้คลิปดังมากใน TikTok ซึ่งอ๋อมแอ๋มก็ลงคลิปไป สองถึงสาม อาทิตย์แล้วก็ตกใจว่าทำไมมีคอมเมนต์ด่าเด้งมาเยอะมากๆและช่วงนี้ข่าวทิศสมปองเป็นกระแสในสังคมคลิปนี้เลยถูกยกมาเป็นประเด็นทีมข่าวก็เลยติดต่ออ๋อมแอ๋มมาถามประเด็นข่าวต่างๆเกี่ยวกับทิศสมปองซึ่งอ๋อมแอ๋มก็ได้ตอบไปตรงๆว่าคือยังไม่ได้ดูข่าวเลยว่าทิศสมปองมีข่าวอะไรบ้างตอนนี้จึงขอไม่ออกความเห็นใดๆถึงประเด็นร้อนในตอนนี้แต่ขอตอบเฉพาะในส่วนของคลิปวิดีโอเท่านั้นนะคะและไม่ได้มีอะไรเกินเลยเพราะในงานวันนั้นทิศก็ให้เกียรติศิลปินนักร้องทุกคนไหว้ขอโทษหากทำอะไรไม่เหมาะสมและอ๋อมแอ๋มเองก็ไม่ได้ติดใจอะไรขอให้ทุกท่านเสพข่าวอย่างมีสตินะคะส่วนเรื่องอื่นๆประเด็นอื่นๆอ๋อมแอ๋มไม่ทราบและไม่ขอแสดงความคิดเห็นใดๆนะคะขอบคุณมากค่ะขอขอบคุณข้อมูลจาก ที นิวส์ ขอบคุณค่ะ